ณ ปัจจุบันนี้ทั้งยูเนสโกและนักท่องเที่ยวล้วนมีความสำคัญ หลังจากเมืองโบราณศรีเทพได้กลายเป็นแหล่งมรดกโลกแห่งที่ 7 ของประเทศไทย ที่ผ่านการรับรองจากองค์การยูเนสโก แต่ว่าการรองรับจากยูเนสโกเป็นการอนุรักษ์โบราณสถานเพียงครึ่งทางเท่านั้น โดยตอนนี้สิ่งที่จะต้องเริ่มพิจารณาในการจัดทำแผนแม่บทสำหรับการอนุรักษ์และพัฒนาอุทยานประวัติศาสตร์ และพื้นที่โดยรอบจะต้องมีความชัดเจน ใช้งานได้อย่างบูรณาการ และที่สำคัญจะต้องใช้งานได้อย่างยั่งยืน โดยมีขั้นตอนการเตรียมแผนและพัฒนาโดยสากลนิยมจะต้องปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ให้พร้อมก่อนที่จะนำแหล่งมรดกใดๆ เข้าสู่ขั้นตอนการยื่นขอสถานะความเป็นมรดกโลก เพื่อให้การพัฒนาและวางแผนบริหารการจัดการจำนวนนักท่องเที่ยวและผลกระทบต่อผู้อยู่อาศัยในพื้นที่มีผลกระทบเชิงลบน้อยที่สุด โดยการวางแผนแม่บทที่มีส่วนร่วมและให้ความสำคัญกับบทบาทการบริหารท้องถิ่น ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าแผนแม่บทการอนุรักษ์ไม่ควรทำเพียงการคำนึงถึงโครงสร้างของซากโบราณสถานบนดิน ใต้ดิน หรืออาคารต่างๆเท่านั้น แต่ต้องรวบรวมถึงผู้คนที่อยู่อาศัยอยู่รายล้อมบริเวณพื้นที่ของโบราณสถานด้วย แม้ว่าเขาเหล่านั้นจะไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าหน่วยงานของภาครัฐ แต่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง ที่ถือครองที่ดิน อาศัย และทำกินอยู่ในพื้นที่ ซึ่งองค์การยูเนสโกเองก็สนับสนุนให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมกับแผนการอนุรักษ์อยู่เสมอ แม้ว่าจะไม่สามารถทำอะไรกับแหล่งที่มีแนวทางอนุรักษ์แบบเก่า ที่คำนึงถึงแค่เพียงโครงสร้างได้มาก แต่ว่าการจัดขึ้นทะเบียนแหล่งใหม่นั้นเป็นโอกาสที่จะส่งเสริมให้เหล่ารัฐภาคีก้าวข้ามทัศนคติการอนุรักษ์แบบเดิม แต่ว่าน่าเสียดายที่แผนการอนุรักษ์เมืองเก่าศรีเทพที่ยื่นต่อยูเนสโกซึ่งเป็นผลต่อเนื่องไปถึงแนวทางแผนการอนุรักษ์พื้นที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับชุมชน แต่ว่าตีความขอบเขตและการอนุรักษ์โบราณสถานในเชิงพื้นที่ทิ้งร้างหรือเมืองเก่าไม่มีคนอยู่อาศัย ซึ่งตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า พุทธศักราช 2546 ซึ่งไม่ได้จัดทำการศึกษาบริบทของพื้นที่อำเภอศรีเทพและเมืองโบราณโดยละเอียด เนื่องจากอำเภอศรีเทพเป็นพื้นที่ซึ่งมีผู้อาศัยในปัจจุบันไม่หนาแน่น จึงถูกจัดสรรให้เป็นเมืองเก่าที่ไม่มีผู้คน หรือมีผู้คนอาศัยน้อยมาก ทำให้การพัฒนานโยบาย การอนุรักษ์ ขาดการคำนึงถึงความเป็นอยู่ และผลกระทบต่อชุมชน ซึ่งอยู่อาศัยมาต่อเนื่องกับพื้นที่ ไม่ได้มีการสำรวจการศึกษาอัตลักษณ์ และความสำคัญของผู้คน ทำให้หลายชุมชนเก่าแก่ที่มีประวัติกลับไปหลายร้อยปี เป็นเพียงผู้อาศัยใหม่ มากกว่าพื้นที่ซึ่งมีวิวัฒนาการต่อเนื่อง และเมื่อกรอบชนิดเมืองเก่าที่มีการศึกษาและจัดความสำคัญมีจำกัด เมื่อคนเป็นเพียงส่วนเสริมที่มาใหม่ การอนุรักษ์ศรีเทพจึงเดินไปตามแนวทางที่รัฐต้องเลือกระหว่างคนกับสิ่งที่รัฐมองว่าคือโบราณสถานภายใต้องค์ความรู้ของตัวเอง สุดท้ายการอนุรักษ์จึงจบลงที่การย้ายชุมชนส่วนใหญ่ออกไป เพื่อขยายพื้นที่ของรัฐ แม้ว่าวิธีการอย่างเดิมนี้จะเป็นแผนการอนุรักษ์ที่ง่ายและรวดเร็ว แต่นับเป็นวิธีการจัดการอุทยานประวัติศาสตร์ที่ขาดความยั่งยืนในมิติความมั่นคงของมนุษย์ เพราะภาครัฐมีหน้าที่เพียงขยายแนวเขตอนุรักษ์ โดยเปลี่ยนพื้นที่ให้เป็นอุทยานไร้ผู้อยู่อาศัย เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนเพียงอย่างเดียว ซึ่งการจัดการพื้นที่มรดกทางวัฒนธรรมใหญ่ๆของไทย เป็นรูปแบบนี้ตลอด 30 ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย กำแพงเพชร หรือศรีสัชนาลัย ที่ล้วนไร้ผู้คน และการมีส่วนร่วมในการสานต่ออัตลักษณ์ของมรดกทางวัฒนธรรม โดยรายได้ของชาวบ้านศรีเทพส่วนใหญ่อยู่ที่เดือนละ 8,000 บาท ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของรายได้ประชาชนทั่วไป ผู้คนจำนวนมากเลี้ยงชีพด้วยการทำไร่อ้อย และปลูกพืชอื่นๆ ชาวบ้านทั้งหมด 288 ครัวเรือนในเขตอนุรักษ์เข้มข้นจะได้รับผลกระทบ หากเกิดการบังคับใช้นโยบายอนุรักษ์เข้มข้นโดยพื้นที่ไม่ชัดเจน หากรัฐบาลยังดึงดันที่จะบังคับใช้แนวทางอนุรักษ์ในเช่นปัจจุบัน โดยเมืองศรีเทพเป็นหนึ่งในเมืองใหญ่ของรัฐในกลุ่มวัฒนธรรมศิลปะแบบทวารวดีที่เจริญรุ่งเรืองระหว่างคริสตศตวรรษที่ 7 ถึงคริสตศตวรรษที่ 11 แต่ว่าปรัชญา งานช่างศิลปะ และความเชื่อยังคงทรงอิทธิพลในประเทศไทยมาจนถึงยุคปัจจุบัน โดยรัฐบาลได้ขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพเป็นพื้นที่อนุรักษ์เมื่อพุทธศักราช 2506 และได้ประกาศเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ พุทธศักราช 2526 หากแต่การจัดทำแนวเขตพื้นที่อนุรักษ์นั้นมีปัญหาเรื่องขอบเขตและความชัดเจน เนื่องจากการประกาศและบริหารจัดการขาดรังวัดพื้นที่อุทยาน นอกเหนือจากการรังวัดคูเมืองของกรมธนารักษ์ ซึ่งเป็นไปตามแผนการอนุรักษ์คูน้ำคันดินทั่วประเทศ ทำให้เขตพื้นที่อนุรักษ์เข้มข้น หรือเขตพื้นที่ตามราชกิจจานุเบกษา พุทธศักราช 2506 ทับซ้อนกับบ้านเรือนหลายร้อยหลัง มีร้านค้าหลายร้าน พื้นที่ทำกิน และวัด แม้ว่าทางการจะประกาศว่าชุมชนอยู่อาศัยร่วมกันได้ แต่ก็ไม่ได้ให้ความชัดเจน เรื่องแนวเขต และแนวทางการจัดการโบราณสถานจำนวนมากที่อยู่นอกคูเมือง และภายในพื้นที่ชุมชน โดยที่ผ่านมาหน่วยงานภาครัฐไม่ได้ดำเนินนโยบายการอนุรักษ์เข้มข้น หรือชี้แจงแนวพื้นที่ ซึ่งอยู่ภายใต้นโยบายการอนุรักษ์แบบปลอดผู้คน ซึ่งท้ายที่สุดหากยังคงแผนและแนวทางการอนุรักษ์แบบเดิม รัฐจะมีภาระเพียงการขยายพื้นที่ และผู้ที่ถูกมองว่ามีประวัติศาสตร์ และสถานะการอยู่อาศัยไม่สำคัญ ควรค่าพอที่จะได้รับการคุ้มครองให้อยู่อาศัย ก็จำต้องเสียสละให้กับนักอนุรักษ์ นักโบราณคดี นักประวัติศาสตร์ เจ้าหน้าที่รัฐ และนักท่องเที่ยว ตามแผนการอนุรักษ์อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพฉบับล่าสุด รัฐจะซื้อพื้นที่หรือเวนคืนที่ดินส่วนบุคคล ที่มีหรือว่าอยู่ใกล้แหล่งโบราณสถาน และจะชดเชยตามกฎหมายให้แก่เจ้าของที่ดิน ผู้ที่ถือครองโฉนดเท่านั้น แต่ประชาชนหลายรายซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่มาหลายชั่วอายุคน กลับไม่มีโฉนดที่ดิน เนื่องจากแนวเขตที่อยู่อาศัยและทำกิน ทับซ้อนกับแนวโบราณสถาน และเป็นพื้นที่ซึ่งยังไม่ได้มีการรังวัด จัดสรรที่ดินอยู่อาศัยและทำกิน จึงอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการชดเชยอย่างยุติธรรม หากรัฐดำเนินนโยบายการอนุรักษ์ โดยขยายพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ และโบราณสถานเพิ่มเติม คนกลุ่มนี้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากจากการขาดแคลนปัจจัยดำรงชีวิตอยู่แล้ว เช่น การเข้าถึงน้ำประปา นอกจากนี้ประชาชนที่ไม่ได้ถือครองที่ดิน ต้องจ่ายค่าไฟในอัตราที่สูงกว่าปกติ 2 เท่า แม้แต่ผู้ที่ถือครองโฉนดที่ดิน ที่ออกหลังจากการขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพ เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ ในพุทธศักราช 2526 ก็อาจจะประสบปัญหาเรื่องสิทธิความเป็นเจ้าของพื้นที่ เช่นเดียวกัน หากมีการออกกฎหมายเวนคืนมากไปกว่าการชดเชยทางการเงิน คือประวัติศาสตร์ และมรดกทางวัฒนธรรมที่ยังมีชีวิตไม่ได้รับการคุ้มครอง และจะถูกทำลาย หากศรีเทพกลายเป็นพื้นที่มรดกทางวัฒนธรรมที่ไร้ผู้คน